โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเนาะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Red Shadow ในการตีศิลานะครับ ก็ ตอนนี้ค่าความเสียหาย critical ของผมอยู่ที่ 260% นะครับ ก็ เล่นกดชาร์จ สเต็ปเหมือนปกติเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เล่นโกดเราก็กด 50 ยิงธรรมดาไปนะครับ ก็ดูว่าข้างบนหัวมีกล่องให้เก็บไหม ไม่มีก็ยิงไปธรรมดาเลยนะครับ โอเค ระยะห่างระหว่างศิลาก็ค่อน ได้อยู่นะครับ มันต้องยิงสูงๆนะครับ ถึงจะได้ผลดีนะครับ แต่อันนี้คือแบบ เขาไม่ได้อยู่ข้างบนนะครับ ก็บนตรงนี้นะครับ ปั๊บ ได้1ครั้งครับ 130,000 140,000นะครับ อ้าว ชิบหายลืมชาร์จ โห พลาดแรงมาก ก็ อันนี้คือเรายังไม่ได้ชาร์จนะครับ ได้อยู่ประมาณ 130,000 140,000นะครับ โห พลาดเลยอะ แย่แย่แย่ ก็เรามาดู damage รวมกันนะครับ อันนี้คือเล่นพลาดนะครับ ก็ได้อยู่ 840,000 นะครับ ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยว ไปดูของสวมใส่รอนะครับ สำหรับไอเทม สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ใส่เป็น critical 1% นะครับ สำหรับอาวุธ แล้วก็ตรงนี้เป็น critical 0.5 กับ 1% ก็ตีเป็น 2% แล้วกันนะครับ สำหรับปีกอาวุธสุดยอดก็ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ค่า critical นะครับ ค่าความแรงของ critical นะครับ 262% นะครับ แล้วก็อัตราคีอยู่ที่ 75% นะครับ ก็เมื่อกี้ยิงไปได้อยู่ 840,000 นะครับ โห น่าจะไม่ทันนะครับ บอสน่าจะตายก่อนตี แทงที่2นะครับ ก็ค่อนข้างเข้ามาเล่นช้าพอสมควรครับ ก็ตานี้ไม่ได้อันนี้อีกแล้วนะครับ เล่นโกรธอีกแล้วนะครับ ก็ยิงกันเลยนะครับ 180,000 170,000นะครับ ก็ 400,000 กว่าเลยนะครับ ต้องยิงแล้วนะครับ เดี๋ยวบอสจะตายนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ยิง นั่นไงว่าแล้วไม่ทัน ได้มาอยู่ประมาณเมื่อกี้ 840,000 800,000 900,000 1 ล้านครับ ก็ได้มา 500,000 เลยนะครับ เดี๋ยวผมไป test damage ข้างนอกให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอถอดอาวุธก่อนนะครับ อาวุธพวกนี้ ทำมาเพื่อ เพิ่มค่าความเสียหาย critical โดยเฉพาะนะครับ ก็เลย เหมาะสำหรับใส่เฉพาะตัวหลักเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะ เกนโบะทำไม อ๋อ โอเค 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 ก็ใส่เลเวล100เข้าไปนะครับ ตัวหลักขอแนะนำเป็นเลเวล100ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนานก็ไม่มีอะไรมากครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ก็น็อกยาวๆไปครับ <laughs> ขอ test เป็นถ้ำมิโนทอร์แล้วกันนะครับ ขอปิดห้องก่อนนะครับ สำหรับ rune นะครับ สำหรับหลายๆคนแบบ เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้คือ critical แบบเพียวๆเลยนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าใส่ critical แล้วมันแรงขึ้นจริงไหม ตัวนี้ค่า critical ผมอยู่ที่ 164% นะครับ อัตราคี 138% นะครับ ก็ผมจะให้ดูนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ ปั๊บ 4,000 4,000 41,000 นะครับ ประมาณ 40,000 แล้วกันตีกลมๆนะครับ ข้อเลขค่อนข้างต่างกันชัดเจนนะครับ 40,000 นะครับ ก็มีติดตัวอยู่ 162 นะครับ แล้วก็จาก skill ม้านะครับ เพิ่ม cri damage นะครับ อีก 25% นะครับ 60 70 80 ประมาณ 167% นะครับ 187% นะครับเมื่อกี้ ต่อไปเป็น พลังโจมตีนะครับ 10 เมตร วัดกันให้ดูไปเลยนะครับ 10 จึบจึบ พลังโจมตี มีเท่าที่ใส่นะ ใส่เท่าที่มีครับ เดี๋ยวนะ ถ้าจะไม่ผิดมีเวล 5 อีกเม็ดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับรูนธาตุน้ำไม่น่าบวกอะไรมากมายนะครับ งั้นถอดไปเลยแล้วกันนะครับ ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ มันเพิ่มเลือดเฉยๆครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ที่เพิ่งเล่นนะครับ ก็จะให้ดูนะครับ ความแตกต่างนะครับ นี่คือพลังโจมตีเพียวๆนะครับ บวกม้าเหมือนเดิมนะครับ 4,100 4,200 เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตได้ว่าเพิ่มพลังโจมตีแล้วนะครับ เป็นไงครับ ต่อไปเป็นเจาะเกาะครับ เจาะเกาะ เจาะเกาะ ก่อนหลายๆคนคงถามมานะครับ ว่าทำไมเราไม่ควรเอารูนเจาะเกาะไปยิงบอสนะครับ โอเค เจาะเกาะนะครับ ก็เสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ไปกันเถอะ เหมือนเดิมครับ กด 50 กด ม้านะครับ ม้าบวกอีก 25% นะครับ เพื่อความเท่าเทียมนะครับ ปั๊บ เหมือนกันครับ 41,000 42,000 ครับ ก็รูนอัตราคีเบากว่านิดหนึ่งนะครับ แล้วมาถึงรูนเด็ดครับ ในการยิงบอสนะครับ ในการลง PVP อะไรอื่นๆนะครับ คริติคอนครับ ก็อยากให้ผมแนะนำ rune อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับ rune critical เม็ดสีฟ้าผมมีแค่เลเวล4นะครับ ก็ อาจจะ แบบน้อยกว่าเลเวล5นะครับ แต่ก็ ต่อให้แล้วกันครับ เหมือนเดิม ให้ดูค่า critical นะครับ นี่นะครับ ค่า critical 263% นะครับ ก็บวกไม้อีก 20% นะครับ ก็จะเป็น 280 5678 288% นะครับ ก็ถ้า critical 300% คิดเอาแล้วกันครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหน ก็กดเหมือนเดิมครับ 50 เสร็จแล้วก็กดม้านะครับ ดู damage ที่ทำได้ครับ 60,000 ครับ เป็นยังไงครับทุกคน ทีนี้รู้หรือยังครับ ก็ rune ที่เหมาะสำหรับการลงดันนะครับ ก็แนะนำให้เป็นค่าความเสียหาย critical นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ให้แก่ใครหลายๆคนก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ